นมัสการครับปู่คร
นมัสการค่
นมัสการค่ะ
ับ
เจริญพรเจริญพร
ะ
มาร่วมงานบวงสรวงคัก
ลืมดิ
แต่ว่า
ปู่เว้าแต่พุ่นน่ะลืม
มาช้า มาช้าอยู่เนาะ
อืม
ครับ
ไล่บอกโยมคนมีโชคอยู่
ครับ
ว่าที่วันที่25บวงสรวง
จ้ะ
ครับ
เนี่ย
แล้วก็บอกเพิ่นอยู่
ตอนที่ปู่ไล่ตอนที่อยู่วัดหนองตูไปหั่นบ่ครับมื้อนั้นบ่
แม่น
โอ้
วันที่มัน
บ่คิดพ้อ
บวงสรวง
25
เลย
25ครับ
เขาเขียวมันเพิ่นมาติดตาม <laughs> อยู่สู่ยามนั่นล่ะสู่มื้อนั่นล่ะ
ครับ
อ่า
มันก็มา ไอ้ที่ อาตมาสิสร้าง ปู่มุจลินอยู่
ปู่มิจริน
ทางนี้นะ ผมมุจลินอยู่ฝั่ง
หลังศาลา
แม่น
หลังศาลาการเปลี่ยน
ที่ คนมีโชคมาทายมื้อนั้นว่า ผู้ใดที่มาทายกับคนมีโชคอยู่จอมปลวก
ไอ้ป้าออกับอันป้ากุล
ป้าอ้อ
เพิ่นว่า57แม่นบ่
ค่ะ
ครับ
อาตมาว่า เจ็ดกับ เจ็ดกับเป็นหนึ่งตีกันได้
ค่ะ
อืม
มันมีขีดคือจังเลขเจ็ด
ครับ
อาตมาเนี่ยมาเห็น5เห็น2เห็น0อาตมาไอ้โยมที่มาถ่ายทำเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่า57ไอ้คนไม่ชัวร์54หรือ47แม่นบ่
47ครับ
อาตมาว่า จั่งใดก็มี51
อืม
<laughs>
ซื้อ ลายไม้ให้โยมที่มีโชคมาบ่ได้ซื้อจักโตมัน2-3ตัว
ครับ
มาในก็ถือก็อาตมาก็มาไหว้นี่
ครับ
ไอ้ปู่มุจลิน
ที่ตั้งโต๊ะหมู่
แม่น
บวงสรวงนี่บ่ครับ
แม่นแม่น
อ๋อ บวงสรวงปู่มุจลินอยู่นี่รอบหนึ่งคือกัน
แม่น มื้อนั้นไอ้คนไม่โชคว่าบ่ได้มา วัด จอมศรีมีงานผ้าป่าบ่
วัดอาจาร ย์ไข่ครับ
โอ้
ท่มกัน
โอ้
พร้อมกันกับวัดอาจารย์ไข่
โอ
อ่า
้
ครับ ที่ว่าบ่ได้มานะครับ
มันก็เขา
งวดหนึ่งนี่คือ90เต็มๆเนาะปู่เนาะ
โอ้เข้าศูนย์เต็มๆเลย
90เต็มๆเลย แต่ว่าเสียดายอยู่เพราะว่า พากัน จักจั่งใดคือกันจั่งบ่มาฮอดปู่คือบ่แม่นบ่มาฮอดดอกมาฮอดอยู่แต่ว่ามื้อมาฮอดหั้นปู่บ่อยู่ซะ
โอ้
นะครับเนาะ
ไป บนผลงานอยู่บ้านหนองตุ
บ้านหนองตุ พระเจ้าห้าพระองค์แล้วก็
แม่น พญานาคอยู่ข้างหลัง
พญานาคอีก
แม่นแม่น
ที่ปู่สร้างไว้แม่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
อ๋อ
ไปกับบ้านหนองพุกอีก
ไปพู้น
พญานาคบูสร้างบ้านหนองพุกอีกไปอีกเพิ่นบ่เอาลง
ครับ
มันบ่มันเป็นมันบ่มีสีสัน
ครับ
อาตมาสร้างแล้วแต่ว่า พระเพิ่นบ่ดูแล
อื
ทำความสะอาด
ครับ
บ่มีเลย อาตมาไปจับ เบิ่งเพิ่นน่ะเพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่เอาอยู่เลยเพิ่นว่าคนบ่ศรัทธาเพิ่น
อื
ทั้งที่ร่างทรงปู่อนันต์อยู่บ้านนะไอ้หลวงปู่เด้แต่เพิ่นบ่ดูแล
ม ครับผม
ตัวนี้อาตมาดูแล ทาเบิดเลย
คือถ้าบ่ดูแลเพิ่นทำความสะอาดให้อิหยังดูแลดีๆพวกใบหมอกใบไม้อิหยังอะกวาดทำความสะอาดให้
แม่นแม่น
ก็คล้ายๆกับเราดูแลบ้านดูแลอิหยังจั่งซี้
แม่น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 มันก็
ถ้าบ่ให้จั่งซั้นเพิ่นบ่
บ้านรกก็
แม่น
อยู่
บ่อยู่
แม่นบ่อยู่
แม่นบ่ครับ อืม
อา
บ่มีผู้ปรนนิบัติปัฏฐาก
อา
ครับ
แม่นแม่น
แม่นๆบัดนี้ปู่ครับวันนี้บวงสรวงปู่ภุชงค์เนาะ
แม่น
ปู่ภุชงค์นาคราชนี่คือแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วเสร็จแล้ว
สร้างเสร็จลงสีอิหยังก็เติมเรียบร้อยเบิดเสร็จสมบูรณ์เนาะปู่เนาะ
เสร็จหมดสมบูรณ์แล้ว
ครับวันนี้ก็เลยมีวิธีการ
แม่น
มีวิธีบวงสรวงใหญ่
แม่น
ครับแล้วก็หลังจากนี้ ก็
หลังจากนี้ก็สิสร้างศาลา
ครับศาลาเสร็จ
ศาลาอาตมาบ่ได้เกี่ยวนำดอกแต่ว่าอาตมาสร้าง หาเงินมาสร้างศาลาให้เพิ่นทำล่ะแต่ว่าอาตมาสิสร้าง ศรัทธาที่มา อาตมาตีไว้250,000องค์หนึ่งนะ79 เมตร
79 เมตร
แม่น อยู่โพ้น อาตมาถางกับชาวบ้านถางให้มันแปลน
เฮ็ดริมถนนคือเก่าบ่คะ
แม่นแม่นแม่น
อ๋อก็สิเฮ็ด องค์เพิ่นยาวๆ
แม่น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 
79 เมตร อู้เกือบ100 เมตรพู้นตั่วครับปู่องค์ใหญ่ตั่วซั้น
เออองค์ใหญ่องค์ใหญ่องค์ใหญ่ก็
องค์
องค์ใหญ่ก็
ปู่ภุชงค์องค์ใหญ่กว่าปู่ภุชงค์แม่นบ่ครับ
ทำกัน แม่นแต่ว่าไอ้ เจ็ดเศียร
เจ็ดเศียร
7 เศียรอ๋อ
เศียร แล้วก็ได้ คนที่ศรัทธาเนี่ยคำเพิ่น ให้คำตอบว่า เพิ่นบ่ให้แข็งแรง
ครับ
เพิ่นบ่ให้ว่าแต่มาสร้างอยู่วัด บ้านโคกโฮงแต่ว่าเพิ่นว่า
ครับ
รอก่อนเด้อเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นมีเพิ่น รวบรวมศรัทธาสิมาสร้าง อาตมาว่า เพิ่นว่า งบประมาณสร้างหลายปานใด เพราะว่าอาตมาว่า ตีไป ความยาวเนี่ย79 เมตร 250,000
ครับ
ทั้งลงดินทั้งนั้นเฮ็ดเรียบร้อยเบิดเลย 250,000แต่ว่าไอ้ อาตมาไปนั่งอยู่ริม เล่ม ยังเรื่องไอ้ปังข้องที่สิสร้างเพิ่นน่ะ ฝันเห็นมา นึก ไอ้หลับตาเพิ่นมาเพิ่นว่าสร้างหม้องนี้ละหม้องนี้ละเพิ่นว่า
อืม
สร้าง
ให้ว่าเพิ่นปู่เพิ่นมาชี้หม้องให้เลย
แม่น
ครับมาชี้หม้องให้เลยว่าสิสร้างหม้องใดสำหรับปู่มุจลินเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่น
เอาเดี๋ยวก็นี่ล่ะปู่ครับตอนนี้มันก็90ก็มาแขนๆแล้ว
อืม
ถ้ามาลักษณะนี้อีกติดต่อกันจัก4-5งวดนี่
เออ
บ่ทันโดนครับปู่แล้ว
สิบ่ได้เอาไปเสี่ยงอีกบ่
แล้ว
สิบ่ได้เสี่ยงปู่อีกบ่
<chuckles>
ปีนี้
แล้วแท้ๆล่ะเนาะ
ก็บ่เออ
บัดนี้ปู่ครับตัวเลข90ที่มันเข้างวดที่ผ่านมาเนี่ย
<laughs>
เลขสูตร
เป็นเลขสูตรแม่นบ่ครับปู่
แม่นแล้วสูตรแล้วก็ความฝันพร้อม
มาตรงกัน
แม่น
อืม
ความฝันว่าเขา มาทวงค่าเนื้อ ทวงค่าเนื้อว่า ปู่ค้างเนื้อผมอยู่60 บาทเด้เอ้า อาตมาบ่ฉันเนื้อ
ครับ
บ่บ่แม่นบ่แม่นปู่ค้างไอ้ค่าแถว ค้างค่าเนื้อผม60 บาท เอ้าก็เฮ้ยไป
อ๋อมาเข้ากับเลขสูตรปู่เลขสูตรปู่ก็ 90เนาะ
แม่นแล้วก็ แม่นก็
ตรงๆเลยเลขสูตร
อาตมาว่า สิให้โยมแม่โชคไป มื้อนั้นให้สูตรไป โยมโชคบ่เอา เอาเลขที่ปู่
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้วค่อยสิเอาไป
เออแต่ว่าผมบ่เอาสูตร
อา
ครับ
มื้อนั้นน่ะ
อืม
บ่เอาสูตรว่า ก็บ่ได้ <chuckles>
อ้าว บ่เป็นหยังดอกปู่บ่เอาสูตรก็ได้ตัวเลขคือเก่าหั้นล่ะ
เออ เออ
<laughs> บัดนี้งวดนี้ ปู่คำนวณแล้วไปครับ
คำแลมแล้วแล้วก็มี เด่น 9กับ8
เขียนตัวบัด
เด่น9กับ8
โอ้ย
เด้อครับปู่ FC ว่า งวดที่ผ่านมาปู่เพิ่นตามหลายเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เลขวิ่งปู่ว่าซั้นผมก็บ่มาบ่ฮอดบ่ถึง
อืม
บ่เจอปู่เนาะก็เลยบ่ได้กัน บ่ได้ไปฝากเพิ่น
อืม
เลขวิ่ง
เลขวิ่ง
เอา
บน9กับ8
คือหลายตัวแต่ปูงวดนี่
เลขวิ่งมันเลขรองเลขเด่น
ผู้เที่ยวก็จั่งซี้ล่ะแล้วเพิ่นก็มาเด่นให้
อืม อืม
เพิ่นมาเน้นให้
อ๋อ 9กับ8บ่ปู
แม่น
9กับ8นี่ เอาข้างบน
บน
อันนี้ปูสิเด่นให้ตัวใดเนาะบาดนี้
บนวิ่ง9กับ 8
อืมอืม อืม
ครับผม
แล้วก็ เลขคู่
ครับเลขจับคู่เนาะ
กับคู่99
3ตัวมีบ่ครับปู่
สามตัวบ่
บ่
เอา599 599 อืม
599 ครับผม
599แล้วก็ สองตัว99แล้วก็98
สองตัวมี99แล้วก็98
97 98 97เท่านั้น
ครับอันนี้คือในส่วนบนเนาะปู่เนาะ
แม่นส่วนเลขล่างเนี่ย5กับ4
ล่างวิ่ง5กับ4
มี49 59เท่านั้น
49กับ59สองหาง
แม่นกลับเอา กลับเอา เลขหางประทัดแก หูจักตัว
ครับผมเดี๋ยวผมเขียนใส่อีกหน้าหนึ่งครับปู่ เลขอันนั้นเขียนใส่อีกหน้าหนึ่งเนาะ แน่ เอานี่ครับ สูตรนี้บ่ครับปู่ที่มันเข้า90งวดที่ผ่านมาในส่วนบน
แม่นสูตรนี้ สูตรนี้
ครับ
จะเอาเลขสูตรบ่ เอา เห็นบ่9 9 0ดึงมาได้9 ผมก็บอกได้9ได้8 7มันหมายถึงว่ามันมาเอาตัวนี้มันเอาตัวนี้
มันเอาตัวใดก่อนครับปู่
มันออกตัวนี้ใช่ป่ะเอาตัวนี้ แต่ว่า 90
อ๋อ ครับ90จะอยู่ตรงนี้แม่นบ่
นี่เด้อค่ะเด้อ
แม่น
ครับ
แคปหน้าจอ
แม่นแม่น
ของงวดที่ผ่านมาแต่ว่างวดนี้
ไว้ค่ะ ปูสร้างพญานาค
เป็น 87เนาะเป็น
แม่น 8 7
หรือ
87 ก็คือ
8 9
อาจารย์ออสค่ะ
789 นั่นล่ะ
แม่น
ครับปู่จับใส่กันเนาะ
จับไปกัน
ครับผมปู่จับใส่กันก็เลยเป็น99 98และ97
แม่น
ลดแต้มบ่ปู่
ลดแต้ม
ลด
ลดแต้ม
เอาตัวหลังเอาตัวหลังบวก
ตัวล่าง
ตัวหลังบวก เฮา9กับ0มันบวกบ่ได้
ได้เก้า
ได้ 9 0กับ9ก็บวกบ่ได้ก็ได้9 9 9 9นี่ได้8
เก้าสิบ18เนาะพอเนาะ
แน่ 18แม่นครับ9กับ8 8กับ9ก็ได้7
ครับ
อืม
ง่ายๆ
แม่น
สูตรเฮ็ดง่ายๆนะครับ
แม่นอืม
บ่ง่ายธรรมดาครับง่ายมากๆนะครับเนาะ
อืม สูตรบ่หวงสูตร
มาใหม่รู้มาใหม่รู้ว่ามีโชค
ง่ายมากๆ
อืม
จ้า
อ้าวก็ ชัดเจนตั่วบาดนี้ปู่ก็ให้น้อยๆหนึ่งบนก็สามหางล่างก็สองหางหนึ่งแหม
อืม บ่ให้หลาย
อ่า
นะครับ
ให้หลายมันก็เดี๋ยวที่มันสิงง
ครับ อัน เอ๊สิ ถ้าสิเน้นตัวใดน้อปู่ครับผม
อืม เก้า เก้าเก้า
99เนาะ
199
97
99กับ97
อืม
เบิ้ลอีกบ่ค่ะปู่งวด
มัน เบิ้ลอีกแล้ว เป็นเบิ้ลเออ
อ้าวล่างมันสองหางหนึ่ง
แม่น มันก็กลับเอาเด้อ
ที่จริงพูดถึงบนก็สามล่างก็
เออกลับเอาเด้อ
กลับด้วยนะครับกลับด้วยล่าง
เก้าเก้าเก้าสี่เก้าเก้า
49บ่ค่ะปู่
อืม
เน้น49บ่ครับโอ้
งามอยู่
สูตรตัวหนึ่ง
งามอยู่ เน้น49งาม
พอที่มันออก 951เฮาก็63เนาะ63 63
นี่นะคะ ตัวเน้น ตัวเน้น
เอ ไอ้สี่
ตัวเน้นให้แล้ว
ไอ้สี่
ตัวเน้นให้แล้วค่ะ
ไอ้สี่หกกับห้าก็ได้หนึ่ง ออกสี่หนึ่ง งวดนี้อาตมาเขียนแล้ว เก้าเก้าศูนย์
อ๋อ
หนึ่งสี่ สี่กับศูนย์บอกบ่ได้ได้สี่ ได้หนึ่ง เท่านี้แหละ04ตัวเดียวเลย
อืม
แต่ว่าเลขนี้ ตรงที่ความฝันอันนี้
อืมงามอยู่เนาะ เพิ่ม04เข้าไปหนึ่งตัว
แม่น 04
เลข 49เป็นเลขความฝันบ่ครับปู่
ซื้อไว้ ซื้อแล้วเนี่ย40เนาะ บ่ซื้อลอตเตอรี่
ครับ
12ใบ10มันจะเอามาบ่
หยิบลอตเตอรี่40แต่ว่าอยู่นี่เป็น04เนาะค่ะ
เพิ่ม 04หนึ่งตัว เพิ่มมา 04หนึ่งตัวบ่หลายดอก เลขบ่หลายโตดอก ค่ะ โอ้
อ๋อ
ห้าใบห้าใบ
แม่นบ่ปู่
04 04
โอ้04 บ่แม่น40จ้ะ
อืม 04ซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แต่หลายมื้อแล้วบ่ค่ะปู่
ซื้อไว้แต่ คำนวณแล้วก็ซื้อไว้เลย
บ่ฝันดีบ่ค่ะ
ก็ฝันดีอยู่
โอ้ยติดสายอันนี้คนมีโชคสั่นแหล้
แต่ว่ามาวันนี้ก็เพิ่นเอามาให้ห้าใบ เอ้า เอาเบิดเลยวะ เอาเบิด
มันบ่ตรงแล้วมันงอ
เลข 04 เป็นเลขสูตรคำนวณ
แม่น
นะครับ ส่วนเลข 49 59 นี่เป็นเลขฝัน
แม่น
นะครับ ปู่ได้ไปนั่งอยู่ในปราสาทไปครับ
บ่มีเวลาเลย
บ่
วันนั้นเฮ็ดไอ้ฮ้านไอ้อยู่ไอ้นั่งสมาธิอยู่นี่
ครับ
บ่มีเวลา เดี๋ยวนี้ก็มันมีงานมันยุ่ง มื้ออื่นก็มีกฐินเดียว
ครับผม
เฮ็ดกฐินอยู่บ่คะวัด
แม่น เฮ็ดกฐิน เขานิมนต์ไปสองวัดบัด วัดป่าดอนแช่ก็นิมนต์ไป วัดนี้เพิ่นสิทอดตอนเที่ยง
เพิ่นเฮ็ดมื้อใด
อื่น
อ๋อ เฮ็ดมื้ออื่น
มื้ออื่น
อ๋อค่ะ
เลขที่เขาสินำเงิน เขาสินำเงินนี่อยู่ต้น เขาจะได้ก็บ่ฮู้จัก สิโทรไปบอกคนมีโชค
ครับ ยอดทำบุญบ่ครับ
แม่น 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 มันเคยออกนะ เคยออกอยู่บ้านหนองตูเคยออก
ครับ เอา ถ้าจังใดก็ให้มันมาตรงกันเนาะครับปู่เนาะ ในส่วนของความฝันก็เดี๋ยวผมก็คือสิบ่ถามรายละเอียดปู่ต่อดอกครับ มันเฮาสิพอ 20 นาทีแล้ว มันสิยาวไป เอาจังใดก็รบกวนปู่ส่ำนี้นะครับปู่ ขอบคุณปู่หลายๆ ครับผม
เจริญพร เจริญพร ให้ได้รวยเด้อ คนมีโชค คณะ